ปุ๊บ สวัสดีครับ ลำนี้ของคุณธีรวัฒน์เนาะ ของคุณธีรวัฒน์นะครับ ก็ เดี๋ยวผมทดสอบบินให้ดูนะ มันในหมู่บ้านนะครับ อย่างที่บอกมันบินสูงไม่ได้นะครับ สูงไม่ได้เลยนะครับ สูงแล้วไกลไม่ได้นะครับ ในเขตชุมชนนะ อันนี้ทดสอบ การทำงานนะครับ การใช้งานนะครับ จบขบวนการการคาลิเบตไปเรียบร้อย คราวนี้เราก็มาดูว่า โดรนเรามันสภาพไหนยังไง ผมจะต่อสัญญาณ Wi-Fi นะครับ จะต่อ Wi-Fi เจ้าตัว โดรนลำนี้ก่อน มาแล้ว ชึบ ครับ อย่างลำนี้ก็ชุดกล้องหลุดมาเลยนะครับ บินชนมาแล้วกล้องหลุดเลยนะครับ กล้องหลุดสายแพรขาดนะครับ สายแพรขาดมอเตอร์เสียนะครับ ปึ๊บ ชึบ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีโมเสาให้นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบบินนะครับ ขึ้นนะครับ ผมจะไม่ไปสูงนะ ผมจะบินอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือลมมันแรงนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บินปล่อยให้มันอยู่ในระดับของมันนะครับ อันนี้คือเจอลมนะครับ เจอลมนะครับ เจอลมนะครับ เพราะในหมู่บ้านเนาะ ต้องเข้าใจว่าในหมู่บ้านนะครับ มันก็จะมีกฎของเขาอยู่นะครับ เราจะไม่ไปละเมิดสิทธิใครนะครับ อันนี้คือบินทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ เจอลมเจออะไรหมุนซ้ายขวาได้นะครับ แถซ้ายแถขวาได้นะครับ ครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคประมาณนี้ครับ เนาะ บินในหมู่บ้านนะครับต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ บินในหมู่บ้าน ผมไม่มีพื้นที่ได้ test นะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดผม test ให้ได้เลยนะครับ